สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เสียงมันไม่ค่อยดีเด้อครับเด้อ วันนี้ผมจะมาทำน้ำจิ้มก่อน เดี๋ยวจะทำปลาหนึ่งนะครับปลาหนึ่งอยู่ฝั่ง แต่ว่าไอ้ตัวนั้นกำลังหนึ่ง ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยครับเด้อ อันนี้เป็นของโคราชน้ำจิ้ม เขาเรียกน้ำจิ้มถั่ว นะครับถั่วลิสงถั่วทอด มันมีเครื่องปรุงอะไรได้ มี กระเทียมกับพริกนะนี่ครับ เทียมกับพริก อย่างละครึ่ง นะครับ ใส่แล้วก็โคก ลืมเอาโคกมาเอ้ยสากมา ครับเด้อ โขลกพอ ไก่ๆจะละเอียดไก่ๆจะละเอียดแล้วค่อยเอา ถั่วใส่นะครับเครื่องปรุงก็มี นะครับมีน้ำ กระเทียมดองนะครับ แล้วก็มีน้ำตาล รสดีนิดนึงผงชูรสหน่อยนึงครับน้ำปลานะครับ แค่นี้เลยครับ พอเราจะโขลกเราก็เอา หัวกระเทียมดองเนี่ยใส่นิดนึง กระเทียมดองมันจะหวานด้วยครับเด้ออย่าไปใส่มาก ครับ หัวมันโขลกพร้อมๆกันนี่แหละ จะหอมเนาะ ใส่สัก 2-3 กีบครับพอได้กลิ่นนะครับ โขลก เอากระเด็นโทษด้วยครับเด้อ หมานเถอะ ถ้าจะให้ตำคล่องๆด้วยครับต้องใส่เกลือนะครับ น้ำจิ้มถั่ว พอหยาบๆแล้วใส่ถั่วที่นี่ <coughs> ใส่ไม่ต้องใส่หลายที่ผมไม่บอกปริมาณว่าเท่านั้นเท่านี้เพราะว่า อยากให้ท่านผู้ชมน่ะลองทำดูนะครับ ชิมไป ทำไปจะได้รู้ว่ารสชาติฝีมือตัวเองเป็นยังไงนะครับผมจะไม่บอกเท่านี้ช้อนเท่านั้นน่ะนิดเท่านั้นหน่อยผมไม่บอกครับบอกแต่ว่าใส่อะไรได้นี่ใส่ถั่ว มาเนี่ยนิดเดียว ต้องใส่มากก่อน โอ้ไปสักพักนึง มันก็จะได้ น้ำจิ้มนี่จะออกเผ็ดๆหวานๆมันๆนะครับเด้อ อ๋อ นี่ก็ตักใส่ถ้วย ครับ ตักใส่ถ้วยมันจะออกมารูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรุง ภาษาโคราชนะครับปรุงภาษากลางครับปรุงเครื่องนะครับ ทำไปหลอกไปสนุก อันนี้มะนาวปลูกเองนะครับใครอยากได้ก็มาเอาเด้อกับบ้าน หลายหลายหล่นเต็มเลยครับ หั่น ครับใส่มะนาวมาแล้วก็บีบ ใส่ บีบ มันนี่แหละ เพื่อท่านผู้ชมเข้าใจเนาะเข้าใจง่ายอยู่ว่า อยากหรอก ทีนี้ก็เติมผงชูรสสักหน่อยนึง ครับ พอ จานนิดนึง พอเป็นกระใสนะครับพอเป็นมันหวานหน่อยนึง พอ นิดนึงเข้าไป พอ ก็รสดีสักหน่อยนึงนะครับ เสียงก็ค่อยค่อยรสดีสักหน่อยนึงเด้อ นิดนึงครับ <coughs> นี่ก็ ปัจจัย คือน้ำกระเทียมดองตาละคังนะครับ แถวโคราชมีขายครับ ที่จริงก็อยากให้อร่อยต้อง ใส่รากผักชีสักหน่อยเด้อโคก นี่ก็ ครับนัวแหละ นัวแหละครับ เอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตนเนาะ ไอ้น้ำมัน เอ้ยหิวเข่าเลยนะ ชิม ขาดอะไรชิม ป๋าไว้จักทุกอย่างรุ่นน่ะจักมันเวลากี่โมงเนี่ย พออร่อย นะ ให้ดูไก่มันขามโคกหมดนี่ครับ น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มสูตรของคนโคราชนะครับ อร่อยอร่อยจิ้มหอยแครงด้วยครับโอ้ยอย่างสุดยอดเลยนี่ เอาทำให้ดูแล้วครับ เอานี่ก็มาทำป๋า นะครับเด้อ ทำป๋า กล่องก็ลำบากลำบนเอาไป อันนี้เก็บไว้ มองเลย นะครับทีนี้วิธีทำปลา โอเคแล้ว วิธีทำปลาก็เหมือนเดิมนะครับ บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับเด้อ เอานี่ปลานิลนะครับเอาปลานิลนี่แหละง่ายดี ปลานิลตัวมันกลางๆนางๆเนี่ย ปลานิลนี่ซื้อมา3 วันแล้ว ไม่มีเวลาทำ เหนื่อยเหนื่อยแต่อยากทำให้ดูนะครับเด้อ เอาวิธีคืออันนี้เป็นปลานิลนอกน้ำแข็งนะครับปลานิลเป็นปลานิลบ่อไม่ใช่ปลานิลกระชังนะถ้าเป็นปลานิลกระชังน่ะ ใครอยากกินเหงือกก็เอาเหงือกไปเลยครับเหงือกต้องล้างให้สะอาดนะครับ แต่ถ้าเป็นปลานิลบ่อต้องเอาออกเพราะขี้โคลนมันหลายนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับโอ้ยพูดดาดาพูดไอดาตกขาตกเซเอา <coughs> นะครับดึงออกอย่างเงี้ยครับดึงปึ๊ด เห็นไหมฮะ ขี้โคลนเต็มกินได้ไงเนาะ ที่นี่ก็บ้าง ครับผม เห็นไหม นะครับ เนี่ยท้อง หนาเปียกเนี่ยฮะเอาที่นี่มัดล่างที่นี่คือเกาแปง เด้อ ทีนี้วิธีการหนึ่งน่ะบางคนบอกว่าหนึ่งยังไงก็ได้มันไม่ใช่แล้วครับลองฟังดีๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวสักแป๊บนึงอันนั้นซุกก่อนเพราะว่าผมจะ ไม่กดแบบอะไรอะตัดต่อไม่เปลี่ยน เก๋ามันอย่างนี้แหละหนึ่งสองตัวอันนี้กำลังทำให้ดูอันนู้นหนึ่งเดียว